If I bleed tonight, if I am sad tonight,
สวัสดีครับนะก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง Channel นะพระครับนะก็ช่องนี้นะครับผมก็จะ มาทำการสอนอธิบายนะครับ วิธีในการขับรถเกียร์ AUTO ทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดยี่ห้อใดนะครับ ถ้าเป็นเกียร์ AUTO นะครับ ดูที่แผงหน้าปัดหน้าปัดณตอนนี้นะครับ นะก็รถคันนี้ก็เป็นรถนะ Isuzu D-Max นะครับนะ Adventure นะครับ นะก็รถแวนนะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับแล้วก็ผมจะมาสาธิตในการ ใช้นะครับ รถนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด แฟลชก่อนนะอ่าโอเคนะครับนะก็ผมจะมาเริ่มเลยนะครับ คือก่อนแรกเนี่ยเราเข้ามาในรถนะครับคาดเข็มขัดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ทำการ สตาร์ทรถเครื่องเออสตาร์ทนะครับ สตาร์ทรถยนต์เสร็จแล้วเนี่ย พร้อมตรวจให้เช็คพร้อมนะครับว่า ยังอยู่ในสถานะที่ standby แบบนี้อยู่นะครับเนี่ยเกียร์ P นะครับมาที่ P นะครับ แล้วก็เบรกมือนะครับโอเคทำนี้นะครับ เมื่อสตาร์ทเสร็จแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะ เราพร้อมที่จะ จะจะอันนี้แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะปลด มือออกนะครับ เมื่อปลดมือออกแล้วเนี่ยเท้าเรานะครับ มีสองเท้านะครับตำแหน่งที่เท้าที่ถูกต้องนะครับ เรานั้นควรที่จะ ไม่ไม่ยกแบบนี้นะครับ ไม่ยกแล้วก็เร่งแบบนี้นะครับจับแตะเบรกอย่างนี้แล้วก็ยกอย่างนี้นะครับ เราจะเอาส้นไว้ที่เดิมนะครับส้นไว้ที่ระหว่างกลางนะทั้งทั้งสองนี้นะครับ เราก็จะเคลื่อนเอาแบบนี้นะครับ แล้วก็เบรกแล้วก็ค่อยๆเลี้ยงปล่อยเบรกนะครับ อ่าอันนี้เราก็จะมาใส่เกียร์ R นะครับ เวลาถ้าเราอยากจะ ถอยกลับหลังนะครับ เราก็มาที่เกียร์ R นะครับ ขออนุญาตมาที่หน้าปัดนะครับ มาที่เกียร์ R นะครับเกียร์ R เพื่อถอยนะครับ ก็ค่อยๆเลี่ยงเลี่ยงเบรกนะครับโอเคเลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงเบรกปล่อยเบรกนะครับ นี่นี่คือเบรกนะครับ แล้วก็ปล่อยถ้าไม่ไม่แรงไม่เร็วพออ่าใช้ความเร็วไม่เร็วพอ เราก็สามารถที่จะเก็บคันเร่งได้นะครับ เพื่อถอยหลังนะครับ ไม่ว่ากรณีนั้นเนี่ยของท่านจะนะเป็นแบบว่าในรูปแบบว่า จะอยู่ คือที่ทางจะจะเดินหน้าหรือเดินหลังนะครับ เดินหน้าหรือว่าจะถอยหลังนะครับ ก็สามารถที่จะเหยียบคันเร่งตามความเร็วได้นะครับนะตามพอเหมาะพอสมควรนะสถานที่กว้างแคบนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ค่อยเลี่ยงนี่ยังไปนะครับ ก็และเช่นเดียวกันครับปฏิบัติเช่นเดียวกันถ้าเราอ่า จะถอยหลังก็ใส่เกียร์ R ไว้นะครับเกียร์ R มานี่นะครับก็กดปุ่มบางบางคันจะกดปุ่มนี้เพราะว่าอีกบางบางรุ่นเกียร์ AUTO บางรุ่นก็อาจจะเป็นขั้นบันไดแต่อันนี้เป็นขั้นตรงนะครับคือขั้นไม้บรรทัดนะครับเนี่ยประมาณนั้นแหละผมจะเรียกว่าขั้นไม้บรรทัดก็แล้วกันนะครับนะอืมโอเคเข้าใจนะครับแล้วก็ทีนี้ ผมจะเดินหน้าก็ต้องบีบตัวนี้นะครับมาที่อ่า อ่านี่ครับ อักษร D นะครับ driver นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็อยู่อักษร D เนี่ยนะครับขณะนั้นเนี่ยเท้าเราจะจะแตะเบรกนะครับแตะเบรกให้จมเลยนะครับเมื่อแตะเบรกจมแล้วเนี่ย เราจะเดินหน้าใช่ไหมใส่ใส่เกียร์ D เดินหน้าแล้วใช่ไหมเราก็เราค่อยๆเลี่ยงปล่อยเบรกนะครับปล่อยเบรกนะครับก็เลี่ยงๆค่อยๆปล่อยเบรกนี้เมื่อทำความเร็วได้ยังที่ไม่ได้ต้องการนะครับเราก็สามารถที่จะอย่างนี้ครับก็ใช้เท้าเนี่ยมาแบบนี้นะครับแล้วก็มาเหยียบที่คันเร่งนะครับอย่าอย่าไปทำแบบนี้นะครับอย่าอย่าทำแบบนี้นะครับอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็ให้อยู่ระหว่างนี้นะครับเนี่ยครับระหว่างขาส้นเท้านะครับส้นเท้าอยู่นี้ยังจะดีกว่านะครับมาตรฐานก็คือแบบนี้นะครับสำหรับเท้าซ้ายเนี่ยว่างใช่ไหมครับปุ่มนี้ก็คือเนี่ยอันเนี้ยเราสามารถที่จะเอาวางไว้เฉยนะครับตำแหน่งนี้นะครับนะก็วางไว้เฉยไม่มีอะไรนะครับก็เอาเท้าซ้ายเนี่ยวางไว้ตำแหน่งนี้แหละนะครับไม่ต้องทำอะไรมันนะครับแล้วก็ใช้แต่เท้านี้นะครับก็สามารถที่จะไปมาอย่างนี้นะครับโอเคนะครับถ้า สำหรับพื้นฐานคนที่กำลังฝึกหัดเกียร์ใช้เกียร์ AUTO ใหม่นะครับก็ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับก็จะคล้ายคลึงกันนะครับการปฏิบัติการทำงานนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างนี้นะครับอ่าผมขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนก่อนที่จะใช้เกียร์ AUTO แบบขั้นมาตรฐานทั่วไปนะครับก็คือ ขึ้นมาปุ๊บนะครับก็สำรวจให้เรียบร้อยนั่งปุ๊บวางเท้าให้ถูกต้องก่อนนะครับวางเท้าด้วยตรงนี้นะครับก็วางเท้าเอาส้นเท้าเนี่ยลงแบบนี้ก่อนแล้วก็เหยียบคลัตช์เหยียบเหยียบเบรกไว้อย่างนี้ครับเหยียบเบรกให้จมแล้วก็สตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ รัดเข็มขัดแล้วคาดเข็มขัดก่อนนะครับคาดเข็มขัดก่อนสตาร์ทนะครับก็ขออภัย ก็สรุปว่าคาดเข็มขัดขึ้นมารถก่อนคาดเข็มขัดเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับก็ทั้งคนขับและคนข้างคนขับด้วยนะครับให้คาดคาดเข็มขัดก่อนเพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตนะครับเนาะก็ safety ไว้เมื่อเสร็จสรรพแล้วเราก็จึงสตาร์ทเครื่องสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ นำ นำเบรกนะครับเบรกมือออกนะครับเบรกมือลงนะครับ กำเบรกมือลงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับลงนะครับก็ทีนี้เราก็แล้วก็นี่ยังเท้านี่เรายังเหยียบเบรกจมอยู่นะครับอ่าแล้วนี่สถานะที่เกียร์ P นะครับเกียร์ P เนี่ยหน้าปัดเราก็จะแสดงแบบนี้นะครับเมื่อเมื่อใส่เกียร์ P แล้วเนี่ย <coughs> เราก็ สามารถที่เราต้องการ เริ่มแรกเนี่ยเราจะไปทางไหนอะไรยังไงใช่ไหมไม่ว่าจะเดินหน้าหรือเราต้องการเดินหลังสมมติว่าเราต้องการถอยหลังใช่ไหมครับเราก็กดนะครับตัวนี้นะครับ มันก็จะแตกต่างกันเป็นขั้นบันไดนะครับในขั้นบันไดนี้ก็เหมือนกันนะครับให้อยู่ที่ตำแหน่งนะครับถอยหลังก็มาที่เกียร์ R นะครับ กดมามาที่เกียร์ R นี้ถอยหลังนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับนะก็แล้วก็ค่อยๆปล่อยปล่อยคันคันคันเหยียบเบรกนะครับก็ค่อยๆปล่อยแล้วก็อ่าหรือถ้าเรารู้สึกว่ากำลังความเร็วมันก็พอเราก็ปล่อยสุดเลยนะครับคอยเลี่ยงเบรกไว้อย่างเดียวนะครับเลี่ยงเบรกไว้อย่างเดียวว่าถอยหลังเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับนะก็เลี่ยงเบรกเสร็จถอยหลังอะไรยังไงเสร็จแล้วนะตอนนี้เราอยากจะเดินหน้าเราก็เปลี่ยนจากเกียร์ P เกียร์ R นะครับมาเป็น ตัว D นะครับ สำหรับตัว N เนี่ยก็คือ เป็นการเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเกียร์ที่เกียร์ว่างนะครับเกียร์ว่างนะครับสามารถที่จะอ่า อ่าเข็นได้นะครับสามารถที่จะออกไปข้างนอกเข็นรถได้นะครับ เกียร์ R ก็คือเกียร์ถอยหลังอย่างเดียวนะครับเกียร์ P ก็คือการจอดสนิทนะครับโอเคนะครับสำหรับอ่าเกียร์สามก็คือเป็นช่วงระหว่างที่เราเกียร์สามเกียร์สองแล้วก็ตัว L นี่คือเป็นเป็น low นะครับก็คือการขึ้นขึ้นดอยลงลงดอยนั่นเองนะครับเนี่ยสามเกียร์นี้นะครับนะอืมในทางที่ระยะยาวนะครับนะโอเคสำหรับแล้วอันนี้ไม่ค่อยจะได้ใช้กันสำหรับถ้าอยู่ในเมืองเนี่ยจะใช้ระหว่างสาม สามตัวอักษรนี้นะครับตัวตัว R ตัว N และตัว D นะครับผมนะแล้วก็ตัว P นะครับนะตัว P นะ P นี่ park คือจอดสนิทนะครับ parking นะครับ parking car นะครับโอเคนะครับตามนี้นะครับผมก็อธิบายให้เข้าใจแบบนี้ตะกุกตะกักนิดหน่อยแต่ก็ขออภัยนะครับนี่นะครับโอเค เราก็ตั้งสติให้มั่นนะครับแล้วก็ขับนะครับด้วยความปลอดภัยนะครับ สตาร์ทรถ นะครับสตาร์ทรถเสร็จนะเราก็อ่า คาดเข็มขัดก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะสตาร์ทรถนะครับแล้วก็เราสำรวจดูเท้าตำแหน่งเท้าเราต้องวางให้ดีนะฮะนี่นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้เราจะอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เหยียบอย่างนี้นะครับ ก็เหยียบคันเร่งแล้วก็มานี่อย่างนี้นะครับส้นเท้าสังเกตส้นเท้านะครับก็จะอยู่ระหว่างนี้นะครับจะไม่ยกขึ้นแบบนี้นะครับแล้วมาอย่างนี้นะครับ อ่าระหว่างนี้ครับก็อย่างนี้นะครับ และสำหรับรองเท้านะครับ คือ รองเท้าก็สุดแล้วแต่ท่านจะถนัดนะครับว่าจะใส่รองเท้าหรือไม่ใส่นะหรือจะรองเท้าเปล่านะครับนะเท้าเปล่าอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านนะครับเออก็รองเท้าผ้าใบหรืออะไรก็ได้นะครับนะก็ไม่ไม่ไม่สำคัญตรงนั้นนะครับแต่ก็อาจจะสำคัญอยู่นิดหน่อยนะครับก็คืออ่าการสัมผัสที่ที่แบบว่าสัมผัสตรงสัมผัสแบบอะไรยังไงแล้วแต่ท่านนะครับความรู้สึกอะนะครับนะโอเคแต่รองเท้าซ้ายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมันนะครับแต่ออโต้จะจะไว้รอง รองเท้าซ้ายเฉยนะครับตรงนี้ไว้อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับผมอ่ะโอเคตอนนี้ก็ ผมก็ขอจบรีวิวนำเสนอวิธีการใช้นะรถเกียร์ AUTO ทุกชนิดทุกรุ่นนะครับก็จะคล้ายๆกันกลไกก็จะคล้ายๆคลึงกันแบบนี้แหละนะครับนะก็ขออย่าลืม นะคลิปนี้นะมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับนะไว้โอกาสหน้า ผมจะมีอะไรนำเสนอรีวิว วิธีการอะไรต่างๆนะครับให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับทราบรับชมอีกก็คอยติดตามในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับถ้าหากว่าท่านได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับท่านก็จะเป็นผู้ชมเป็นท่านแรกนะครับของคลิปวิดีโอนะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับนะวันนี้ก็ผมก็จะมา อาสอนวิธี พื้นฐานนะครับกับการ ใช้รถ เกียร์ AUTO นะครับนะอันนี้เป็นยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับที่ใช้เกียร์ AUTO นะครับก็ผมจะมาสาธิตวิธีการ สอนนะครับแบบให้เข้าใจง่ายๆคร่าวๆนะครับก็ ในการ ขับรถเกียร์ AUTO เนี่ยนะครับก่อนอื่นนะครับนะก็ อย่างว่านะครับก็เราก็ต้อง นะครับมาที่เท้านะครับ ความสนใจใส่ใจอยู่ที่เท้านะครับนะก็ มีสองเท้านะครับแล้วก็สามารถที่จะ เลื่อนซ้ายขวาได้วิธีในการ ขับ เหยียบคันเร่งหรือเหยียบ